สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Owen luftmensch toy นะครับพบกับผม Owen เหมือนเดิมนะครับ EP นี้เนี่ยชื่อว่า โคคุชิโบ นะครับของค่าย Princekin ผมคิดว่าผมอ่ะอ่านถูกเปล่าไม่รู้นะมันแบบออกเสียงยากมากนะครับซึ่งโคคุชิโบตัวนี้นะเป็น WCF นะครับราคา P เนี่ยอยู่ที่ ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดจะประมาณ 2,100 หรือ 1,800 บาทนี่แหละแต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงแล้วนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้พีไว้นะผมก็ ซื้อมานะครับเพราะว่าเป็นคนที่ชั่งใจลำบากอยู่แล้วเวลาจะซื้อตัวอะไรทีเนี่ยก็ต้องรอให้ของมาก่อนแล้วค่อยหาเก็บทีหลังนะครับก็คลิปนี้เนี่ย เป็นตัวที่ 2 ของยายบะนะครับ ซึ่งตัวแรกเนี่ยเป็นของเซนิสึเซนิสึผมก็ลืมบอกราคาเหมือนกันครับเซนิสึราคา 2,100 ถึง 2,400 นะครับ ก็ย้อนกลับไปของคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาวัดส่วนสูงกันดีกว่า ตัวนี้เนี่ยสูงอยู่ที่ประมาณ 13 เซนนะครับ ซึ่งผมว่าความสวยอะสวยมากนัก แล้วก็เอฟเฟกเนี่ยมีความอลังการมาก แต่ว่า ในส่วนของค่ายนี้เนี่ยผมว่าที่ค่อนข้างมีปัญหาเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาเรื่องของข้อต่อ เพราะว่าผมเห็นหลายคนนะครับมักจะพูดกันว่าผมเนี่ยเสียบไม่แน่นแล้วก็เสียบไม่ค่อยลงล็อกนะครับ เนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆดูใกล้ตรงเนี้ยเป็นเกือบทุกตัวนะ ผมเนี่ยจะขยับได้ แล้วก็ในส่วนของเวลาที่เพื่อนๆประกอบมือนะครับสำหรับใครที่ซื้อตัวนี้ไปหรือว่ากำลังจะตัดสินใจซื้อนะครับ ในมือเนี่ยในส่วนของมือเนี่ยค่อนข้างที่จะประกอบยากมาก ถ้าใครเพิ่งประกอบครั้งแรกเนี่ยงงอยู่นานนะครับ แต่ว่าผมประกอบมา 2-3 ครั้งแล้วซ้อมก็เลยค่อนข้างจะรู้องศาแล้ว มือตรงนี้เนี่ย เวลาใส่เข้าไปนะครับ จะเป็นแบบในค่อนข้างในดับของค่อนข้างลักษณะเฉียงนะ ถ้าใครไม่ได้ใส่ดาบอยู่ในลักษณะแบบนี้นะ มันจะใส่ยาก ต้องจัดองศาให้ตรงแล้วก็ดันมือเข้าไปนะครับ แล้วก็ มือของมือตรงนี้เนี่ย ก็ต้องดันให้แน่นนะครับ ใส่ยากดาบจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกนะเอฟเฟกมีความอลังการแล้วก็สวยงามนะครับ แต่ว่าเมื่อถอดมาแล้วเนี่ยดูใกล้ๆเนี่ย ตัวนะครับ ตัวนะจะมีความเอียงนิดหน่อย เห็นไหม อาจจะเป็นท่าตอนฟันที่ค่ายเนี่ยตั้งใจทำให้เอียงนะ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเขาทำให้มันเป็น balance อย่างเงี้ย น่าจะสมดุลกว่า แต่ว่าค่ายเขาก็ให้เรื่องของกาวดินน้ำมันมาด้วยนะครับ เวลาที่ไม่ใส่เอฟเฟกต์เนี่ยผมว่าก็ดูเท่ดีนะ ยิ่งถ้าหากว่ามีฐานสีฟ้ามาให้นะ ผมว่ามันจะค่อนข้างจะสวยงามมาก เรื่องของเอฟเฟกต์เนี่ย ใส่อันเดียวหรือใส่2อันก็สวยนะผมว่าเนี่ยดูสิ ดูใส่อันเดียว อ้าวใส่ยังไงเอ่ย อ่ะเนี่ยใส่อันเดียวอ่ะผมก็ว่าสวยนะ เนี่ย อ่ะลองใส่อันนี้บ้าง อ่ะ เนี่ย เห็นไหมผมว่าสวยนะใส่กี่อันก็สวยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไว้2อันก่อน ใส่ไว้อย่างนี้ นี่ตัวของโคคุชิโบนะครับบวกกับเอฟเฟกต์ผมว่าสวยงามมากเลยนะเห็นไหม โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังตัดสินใจอยู่เนี่ยก็ผมว่า WCF เนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ควรเก็บสะสมมากนะครับไซส์13 เซนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแล้วก็พูดถึงการให้คะแนนกันดีกว่าซึ่งตัวนี้อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าข้อต่อต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาอย่างเช่น ผมตรงนี้ แล้วก็ผมตรงนี้หลุดง่ายนะครับเวลาที่เพื่อนๆประกอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับใส่กาวดินน้ำมันเนี่ยกันเอาไว้หน่อย เพื่อที่ว่าจะไม่ให้มันหลุดนะครับแต่ช่างเขาอาจจะตั้ง ค่ายเนี่ยช่างเขาอาจจะตั้งใจทำมาให้ถอดง่าย แล้วก็ประกอบง่ายก็ได้เพราะว่าบางทีถ้ามันแน่นไปเนี่ยดึงโป๊ะเนี่ยหักเลยนะ ช่างเขาอาจจะตั้งใจทำให้มันหลวมแล้วก็ให้กาวดินน้ำมันเนี่ยมาเสริมแทนเรื่องของเอฟเฟกต์เนี่ยผมว่ามีความอลังการมากนะครับสวยงามแล้วก็ที่ผมอยากจะพูดเรื่องก็คือ องศาของโคโคชิโบเนี่ยถ้าหากว่าตรงมาตรงนี้อีกสักหน่อยอ่ะน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องเอียงแต่ว่าอย่างเงี้ยผมกลัวว่าอนาคตเนี่ย อาจจะเอียงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเดือยเนี่ยค่อนข้างที่จะสั้นโดยรวมๆเนี่ยตัวนี้ผมให้9คะแนนนะเพราะว่าผมอ่ะชอบเลยนะครับตัวนี้ เอฟเฟกต์อลังการใบหน้าสวยเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นใบหน้าเพราะว่าโคโคชิโบเนี่ยค่อนข้างที่จะก้มเห็นไหมเห็นหน้าไหม เห็นไหมผมว่าสวยนะในเรื่องของใบหน้ารายละเอียดเนี่ยดีแล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยถอดออกได้ง่าย ใส่ได้ง่ายแล้วแต่ว่าเพื่อนๆคนไหนจะชอบใส่อันเดียวใส่2อันใส่อันเดียวก็สวยนะใส่2อันก็สวยใต้ฐานจะมี number อยู่นะ ผมขอดูแป๊บหนึ่ง มีทั้งหมด188ตัวตัวนี้ตัวที่82นะครับ โอเคตัวนี้นะครับตกสรุปอยู่ที่9คะแนนนะครับเห็นไหมมีความสวยงามไหมครับสำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะหา WCF ของโคโคชิโบนะผมว่าตัวนี้เป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับสวยงามสวยงามมากนะครับแล้วก็ที่ผมบอกว่าเซนเทสึ เทปที่แล้วเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยคือตัวใหญ่จริงๆนะผมยกให้ดูเนี่ย เซนคู่กับโคโคชิโบเนี่ย โคโคชิโบคือถ้าเอาเอฟเฟกต์ออกเนี่ยคือตัวเล็กไปเลยนะเมื่อเทียบกับเซนเนี่ยคือเซนน่ะสวยแล้วก็น่ารักมากเลยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ใครที่เลือกหาโคโคชิโบนะผมว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าตัดสินใจของ WCF นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีโคโคชิโบนะครับเปิดมาหลายตัวมากหลายค่ายมากก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะติดตามชอบไซส์ไหนนะครับ WCF ก็จะยังมีตัวนี้เท่าที่ผมเห็นนะมีตัวนี้แต่ว่าไซส์1:6เนี่ยที่ผมเห็นมีประมาณ3ตัวแล้วก็ตัวนี้นะครับสำหรับราคาเบาๆนะสำหรับคนที่แบบว่าเริ่มเล่นหรือว่าชอบเก็บงานตัวเล็กสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบหรือว่า ติดตามผลงานนะครับสามารถกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อรอชมคลิปถัดไปได้เลยนะครับคลิปถัดไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นของเรื่อง One Piece นะครับเพราะว่าของที่ผม pre ไว้เนี่ยกำลังจะเข้าแล้วแล้วก็ผมอ่ะ pre อุซุยค่ายนิเลนไปนะครับ ของน่าจะเข้าประมาณอีกเดือน2เดือนก็เดี๋ยว ถ้าหากว่ามาแล้วเนี่ยผมจะรีบรีวิวให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับคลิปนี้แล้วก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ